พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พระเป็นเจ้า ให้เรา ทุกอย่างที่เราเป็นและที่เรามี ถ้าจะดูความ มีของเราก็มีเยอะ ความเป็นของเราก็ไม่น้อย แต่วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่อง ความมีใจกว้าง เพื่อจะช่วยคนอื่น มีหลายครั้งที่ เราก็เห็นคนที่มีฐานะนี่นะมักจะเอาเปรียบคนที่ ยากจนกว่า เคยนั่งรถแท็กซี่ไปกับคนคนหนึ่งที่เขามีเงิน แล้วก็เขาก็ เวลาที่จะลงบอกนี่ช่วยจ่ายให้หน่อยก็แล้วกันเอาไว้คราวหน้าผมจะจ่าย แต่ความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ ว่าเขานั่นแหละต้องการให้เราจ่ายแล้วก็จะไม่คืนเงินเลยเนี่ย ความมีใจกว้างจึง ทำให้เราเนี่ยมีแต่ความแตกต่างจากคนที่ ขี้เหนียวคนที่มีใจแคบ แล้วก็แล้วก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะคนใจแคบเนี่ยเขาจะอยู่ได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่เคย แบมือให้คนอื่นบ้างมีแต่กรรมอย่างเดียวเนี่ยนะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่บอมเบย์ประเทศอินเดียเมื่อยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ฐานะเขาก็อยู่ก็ไม่ค่อยร่ำรวยหรอกแต่วันนั้นก็อยากจะกินไอติมอายุสิบสี่ปีอยากจะกินไอติม ที่มี ไอติมสองก้อนก้อนละสิบบาทแล้วก็มีก็ต้องมีครีมโรยหน้าอีกสิบบาทก็เป็นสามสิบบาท ดูเมนูแล้ว เขาก็มองดูเด็กคนที่เสิร์ฟเนี่ยแต่งตัวมอซอ สกปรกพอสมควร แล้วก็ดูหน้าตาก็ไม่ค่อยจะโปร่งใสเท่าไหร่เพราะอาจจะหิวข้าวด้วย เขาก็เลยถามเด็กคนที่เสิร์ฟว่าเนี่ยถ้าเอาสองก้อน เท่าไหร่ยี่สิบบาทเอาครีม ครีมโรยหน้าเนี่ยเท่าไหร่สิบบาทเป็นสามสิบบาท แล้วก็ เขาก็พลิกไปพลิกมาในที่สุดก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน มันแพงไป ถ้าเป็นโค้กแก้วหนึ่งเท่าไหร่ แก้วละสิบบาท อย่างนั้นผมเอาโค้กนะ เขาก็เอาเงินมานับเด็กคนนั้นก็รู้สึกแบบ มันขี้เหนียวอย่างเลยคนคนนี้ คิดว่าจะซื้อสามสิบบาทที่แท้ก็ซื้อสิบบาทเอง ก็เลยไปเสิร์ฟเอาเอาโค้กมาเสิร์ฟ โค้กเสิร์ฟเรียบร้อย เด็กคนนี้ก็ดื่มเสร็จเรียบร้อยก็ออกจากร้านอาหารไป เด็กเสิร์ฟเนี่ยก็มาเช็ดโต๊ะแล้วก็เตรียมสำหรับแขกคนมา ปรากฏว่าขณะที่กำลังจะเช็ดโต๊ะอยู่นั้นเขา ชำเลืองไปเห็นเงินยี่สิบบาท อยู่บน จานเล็กๆของเขาที่มีที่มีใบเสร็จด้วยเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกสะเทือนใจว่าเอ๊ะดูเด็กคนนี้เขา กินสิบบาทแล้วให้เรายี่สิบบาทเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนเด็กที่มีใจกว้างเหลือเกินเขาก็เลยวิ่งไปที่ประตูเพื่อจะได้ดูซิว่าเขายังอยู่หรือเปล่าจะได้ขอบคุณเขาก็ปรากฏว่าเขาไปแล้ว พี่น้องครับ บางครั้ง การ มีใจกว้างเนี่ยบางคนบอกเสียเปรียบ เพราะอันนี้คือจิตอารมณ์ของโลก ของเขาก็คือต้องกำไว้ไม่ให้ไม่มีการ แบมือเพราะว่าการแบมือก็คือการเสียเปรียบ ทำให้คนอื่นได้เปรียบแต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนี่นะครับพี่น้อง เราก็เชื่อในคำสอนของพระเยซูเจ้าให้มีใจกว้างต่อคนอื่น เพราะสิ่งใดๆที่เราทำต่อคนอื่นนั้นน่ะ มันไม่ทำต่อคนอื่นเท่านั้นแต่ทำต่อองค์พระเยซูเจ้าด้วยเนี่ย ทำให้เราเห็นว่า ความมีใจกว้างเนี่ยก็เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่เราต้องอบรมเด็กตั้งแต่เล็กๆเล็กๆเผื่อว่าเขา รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง เคยเข้าไปอบรมเด็กอนุบาลอยู่ในหลายโรงเรียน ก็ต้องบอกกับเขาว่าเนี่ยหนูจะต้องถ้ามีถ้ามีครับ ถ้ามีขนมสองก้อนมีทอฟฟี่สองก้อนนี่นะหนูจะเอาเก็บไว้ไหม บางคนก็บอกเก็บไว้บางคนก็บอกจะให้คนอื่นหนึ่งก้อนต้องสอนเขาอย่างนี้ว่าเออการที่ให้คนอื่นได้เนี่ยนะ ให้เขาได้ด้วยให้มีเขามีความสุขด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นการสอนคนให้มีใจกว้างเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เมื่อโตขึ้นมาแล้วให้เข้าใจว่าการที่เราเสียสละให้คนอื่นได้เนี่ย เราอย่าไปเสียดาย เราทำแล้วก็ ให้ คนที่ได้รับเนี่ยได้มีความสุขด้วย ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ